มากันอีกหนึ่งเคสค่ะเจ๊ติ๋มทีวีพูนะคะกับเรื่องราวการแบบว่าจะปล่อยไม่ต่อไม่ยอมจ่ายเงินค่าช่อง
ครับ งวดสองอะเหรอ
งวดที่2 เนี่ยแหละค่ะ
มันจะไม่ยกเลิกง่ายๆอะสิ
ก็นั่นน่ะสิ หลุดหนังสือ2ฉบับลงชื่อนางพันธิพาสกุลชัยหรือเจ๊ติ๋มทีวีพูประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยทีวีจำกัดเรื่องขอเลิกใบอนุญาตและการประกอบกิจการเรียนคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกสทช.ทั้งนี้หนังสือฉบับแรกได้แจ้งขอยกเลิกใบอนุญาตและประกอบกิจการโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัลประเภทบริการทางธุรกิจระดับชาติหมวดหมู่ข่าวสารและสาระช่องรายการไทยทีวีและฉบับที่2ขอยกเลิกใบอนุญาตและประกอบกิจการนะคะโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัลประเภทบริการทางธุรกิจระดับชาติหมวดหมู่ช่องเด็กเยาวชนและครอบครัวช่องรายการโลกาโดยทั้งสองฉบับได้ส่งไปยังสำนักงานกสทช.ค่ะ
โดยเนื้อหาหนังสือ2ฉบับระบุว่าตามที่บริษัทไทยทีวีจำกัดนะครับเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่จากคณะกรรมการกสทช.ดังอ้างข้างต้นนะครับแต่ปรากฏว่านับตั้งแต่บริษัทได้รับอนุญาตนะครับคือใบอนุญาตเนี่ยเมื่อวันที่ 27 เมษายนปี 2557 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับกสทช.เองกลับมิได้ดำเนินการใดๆเพื่อให้มีการควบคุมหรือว่ากำกับดูแลการเปลี่ยนผ่านระบบการรับชมสัญญาณโทรทัศน์นะครับในระบบภาคพื้นดินไปสู่การรับส่งในสัญญาณระบบดิจิทัลให้เป็นตามกฎหมายครับ หรือว่าตามแผนแม่บทกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ฉบับ 1 พ.ศ. 2555 ถึง พ.ศ. 2559 นะครับหรือตามที่กสทช.ได้ประกาศและประชาสัมพันธ์ไว้จนเป็นเหตุให้ประชาชนทั้งประเทศไม่สามารถรับชมสัญญาณภาพและเสียงโทรทัศน์ในระบบทีวีดิจิทัลได้อย่างกว้างขวางนะฮะมีประสิทธิภาพและมาตรฐานสากลครับ
ซึ่งการกระทำดังกล่าวก่อให้เกิดความเสียหายต่อการดำเนินกิจการของผู้ประกอบการอย่างร้ายแรง โดยบริษัทเคยมีหนังสือบอกกล่าวให้กสทช.ปฏิบัติตามกฎหมายกำหนดและตามแผนแม่บทแล้วหลายครั้ง แต่กสทช.ก็ยังคงเพิกเฉยไม่ดำเนินการแก้ไขหรือเยียวยาใดๆเพื่อให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดด้วยเหตุผลดังกล่าวบริษัทจึงเรียนมาเพื่อขอบอกเลิกใบอนุญาตและเลิกการประกอบกิจการตามใบอนุญาตโดยขอให้มีผลภายใน 15 วันนับตั้งแต่กสทช.ได้รับหนังสือฉบับนี้โดยบริษัทไม่จำเป็นต้องมีมาตรการเยียวยาผู้ใช้บริการใดๆ เพราะผู้ใช้บริการรับชมทีวีดิจิทัลมีจำนวนไม่มาก เนื่องจากความบกพร่องและการล่าช้าของกสทช.โดยบริษัทขอสงวนสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายต่อไป ลงชื่อนางพันธิพาสกุลชัยประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยทีวีจำกัดค่ะ
นะครับทางด้านของนายธวัชชัยจิตพานนท์นะครับกรรมการกิจการกระจายเสียงนะฮะกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.นะครับด้านเศรษฐศาสตร์และกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือว่ากสท.นะครับก็เปิดเผยว่ายังไม่ได้รับหนังสือเรื่องของการขอยกเลิกใบอนุญาตและการประกอบกิจการนะครับผมของนางพันธิพานะครับ ประธานกรรมการบริษัทไทยทีวีครับหากจะขอยกเลิกกิจการสามารถทำได้นะครับแต่จะต้องจ่ายเงินที่ค้างไว้จากการประมูลทีวีดิจิทัลทั้งหมดนะฮะซึ่งนางพันธิพาประมูลไปถึง2ช่องคือ1นะฮะไทยทีวีประเภทข่าวสารสาระและช่องโลก้ารายการเด็กหากไม่จ่ายเงินจะถูกยึดแบงก์การันตีนะครับโดยจะต้องพิจารณาเรื่องของข้อกฎหมายประกอบไปด้วย แต่ส่วนตัวแล้วต้องการให้มีการหารือและการหาทางออกที่ดีนะครับมากกว่าการยกเลิกครับเช่นการหาพันธมิตรมาร่วมประกอบธุรกิจหากทางบริษัทมีความตั้งใจที่ต้องการยกเลิกกิจการจริงก็ต้องมาคุยกับทางกสท.ครับ
ส่วนถ้าจะไปประกอบธุรกิจดาวเทียมเคเบิลก็ทำได้เพราะไม่มีกฎห้าม แต่ต้องดูเวลาเรื่องโฆษณา แต่ส่วนตัวก็เสียดายธุรกิจทีวีดิจิตอลนะคะที่กำลังขยาย เพราะผู้ประกอบการทุกรายก็คาดการณ์อยู่แล้วนะคะว่าภายใน 2-3 ปีเนี่ยอาจจะมีความลำบาก แต่นี่เพิ่งผ่านไป 1 ปี ซึ่งก็มีเพียงแค่ ทางบริษัทของนางพันธุภา เพียงรายเดียวนะคะที่ขอยกเลิก แต่ก็ยังมีอีกหลายช่องที่เดินหน้าธุรกิจค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าหายไป1 ถึง 2 ช่อง กสท.ก็จะมี 2 วิธีก็คือจัดประมูลใหม่ แล้วก็นำไปรวมกันเพื่อทำช่องประเภทความคมชัดสูงหรือ High Definition ค่ะ แต่การยื่นคืนต้องออกมาชัดเจน แล้วก็ต้องไม่มีใครที่สนใจจะมาทำธุรกิจข่าวต่อ
นะครับส่วนพันเอกณทีสุกลรัตน์นะครับประธานคณะกรรมการกสท.นะครับก็เผยว่ายังไม่สามารถให้รายละเอียดกรณีดังกล่าวได้และยังบอกว่าจะทำได้หรือไม่นะครับเพราะว่าต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยทางฝ่ายกฎหมายก่อนนะครับ และก็ไม่อยากจะมีความเห็นส่วนตัวด้วยนะครับในเรื่องนี้ส่วนกรณีที่ไม่จ่ายเงินประมูลงวดที่2นะครับเป็นแค่การชำระหนี้ทั่วไปเหมือนกับการซื้อรถนี่แหละฮะต้องแบ่งจ่ายเป็น3งวดด้วยกันนะครับแล้วค้างชำระบางงวดนะครับโดยตามขั้นตอนแล้วเนี่ยสำนักงานกสทช.จะต้องทำหนังสือสอบถามไปยังบริษัทไทยทีวีและเชิญมาชำระเงินโดยคิดดอกเบี้ยตามเงื่อนไขกำหนดครับ เราจึงได้ต่อสายตรงนะครับไปทางพี่ติ๋มเนี่ยนะครับผมหวังว่าจะได้เปิดใจกับ True Insight เป็นที่แรกนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลครับแม้ว่าทางเราจะติดต่อไปถึง3สายด้วยกันครับ
ศาลแพ่ง ในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้ตามที่ทางกสทช.ได้รับหนังสือจากไทยทีวีก็จะทำการเรียกเจ๊ติ๋มมาเพื่อชี้แจงว่าถ้าจะยกเลิกใบอนุญาตต้องโดนยึดแบงก์การันตีแต่ก็ยังไม่ยืนยันนะคะว่าทางเจ๊ติ๋มจะไปหรือเปล่าเพราะล่าสุดมีข่าวออกมาว่าเจ๊ติ๋มจะแถลงข่าวในรายการของช่องเธอเองเวลาประมาณ 5 โมงเย็นค่ะ ฟังแล้วก็ปวดหัวแทนนะคะรอดูบทสรุปต่อไปค่ะ